ที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้คือ Facebook ครับ จะยกเลิกเรื่อง Text Overlay นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องการประกาศขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะฮะ หรือแพลตฟอร์มอย่างเว็บไซต์หรืออื่นๆนะครับ ต้องประกาศราคาให้ชัดเจน ตอนนี้ครับ Facebook ครับจำกัดจำนวนโฆษณาต่อเพจนะฮะ คุณไม่สามารถโฆษณาดักอีกต่อไปได้แล้ว พวกเรามีใครรู้ข่าวนี้บ้างครับว่าเรื่องการประกาศขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะฮะหรือแพลตฟอร์มอย่างเว็บไซต์หรืออื่นๆนะครับ ต้องประกาศราคาให้ชัดเจน ประกาศราคาสินค้า ประกาศค่าจัดส่งหรือค่าบริการเพิ่มเติมอื่นๆ ทั้งหมดนะฮะห้ามนะฮะให้ไปพูดแต่ใน Inbox อย่างเดียว ผมรู้สึกว่ามันมีผลกระทบโดยตรงกับพวกเรานะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องผลกระทบเนี่ยผมผมโอเคนะ ผมไม่ติดอะไรเรื่องของการ การขายแบบบอกราคา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผมก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดแบบเชิงลึกนะ พยายามหาข้อมูลอยู่นะนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ พวกเราอ่ะพวกเราลองวิเคราะห์หน่อย ทราบเออใช่มีรางวัลนำจับด้วยนะฮะ ก็คือจะต้องเสียค่าปรับคือ คือถ้าคุณทำผิดเรื่องนี้ คุณต้องเสียค่าปรับประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็คนเอ่อคนที่แจ้งเนี่ยนะครับ คนที่แจ้งเนี่ยก็จะจะจะได้รับนะครับ เหมือนเป็นเหมือนเป็นค่าตอบแทนหรือค่ารางวัลนำจับนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ เรื่องนี้นะครับมันมีประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมานะครับ เมื่อ เมื่อผมไม่แน่ใจว่ากี่วันที่แล้วนะครับนะฮะผมก็ทราบมาหลายวันแล้วจริงๆเรื่องนี้มีการพูดถึงบนโลกบน ว่าว่าห้าม inbox เนี่ยมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องกฎหมายมันออกมาชัดเจนขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเห็นมีพูดกันเรื่องนี้หลายหลายที่มากๆนะครับก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะฮะเท่าที่ทราบก็คือว่าคุณจะต้องประกาศ ถ้าคุณจะโพสต์ขายของอะไรคุณจะต้องบอกราคา คุณจะต้องบอกเรื่องของเอ่อ ค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าขนส่งหรือค่าอุปกรณ์พิเศษที่ต้องจ่ายให้ครบถ้วนนะครับในจังหวะที่คุณ ขายของ สิ่งที่ผมสงสัยมากๆเลยนะคือพวกเราพวกเราจำเรื่องนี้ได้ป่ะ ผมเขียนไว้ทุกสัปดาห์แทบทุกสัปดาห์เลย aware อันนี้ตัว R นะครับ awareness consider เนาะ considerate นะฮะ consider นะฮะ consideration นะฮะแปลว่าการพิจารณาการรับรู้การพิจารณาแล้วก็ conversion คือผมมองอย่างนี้ ถ้าคุณจำได้ ผม ผมเอ่อผมไม่ใช่ผมแบ่งหรอก หลักการตลาด หลักการสื่อสารการตลาด ไม่ว่าจะการขาย ไม่ว่าว่าจะการว่าจะการเอ่อเขาเรียกอะไร การคบหาสมาคมนะครับ มันคือมันใช้หลักการนี้เป็นหลักอยู่แล้ว ผมผมพูดเรื่องอ่อย marketing กับพวกเราเสมอ เอาไว้เนี่ยที่ผมกำลังสื่อสารที่ผมพยายามเปรียบเทียบคุณฟังก็คือเรื่องอ่อย เรื่องการเสนอหน้าจำได้ใช่ปะนะฮะโอเค ซึ่งในเนื้อหาตรงนี้ในส่วนแรก ในส่วนแรกผมพูดเสมอว่าไอ้ส่วนเนี้ยคำพูดประโยคเนี้ยหรือคอนเทนต์ประเภทเนี้ยคอนเทนต์ที่ส่วนกลุ่มเนี้ยมันต้องไม่ใช่การขายอะนึกออกไหมฮะแล้วหลักสูตรการตลาดทฤษฎีการตลาดต่างๆนานาที่อยู่บนบนโลกใบนี้โดยส่วนใหญ่นะฮะซึ่งผมไม่ได้แปลว่ามันถูกต้องหรือผิดนะฮะนะฮะแต่ว่าโดยหลักโดยหลักคิดหรือวิธีการที่มันถูกต้องในจะบอกว่าถูกต้องอีกที่ที่มันควรจะเป็นจากหลักการที่เกิดขึ้นในทฤษฎีต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นมามันบอกว่าช่วงแรกช่วง awareness มันไม่ได้มันไม่ควรเน้นขายอ่ะมันไม่ควรเอาคอนเทนต์ที่พูดถึงราคาหรือสเปคสินค้าจำได้ใช่ป่ะผมพูดเสมอมันคือต้องพูดในมุมของลูกค้าก่อนอ่ะมันคือต้องพูดในมุมของลูกค้าโอเคเนี่ยที่ผมว่าพูดว่าเรียกประจำนี่คือพูดพูดในมุมอันนี้แบรนด์เนาะนะฮะแบรนด์ก็จะบอกอะไรบ้างอ่ะบอกสเปคสิ่งที่แบรนด์อยากบอกบอกสเปคบอกบอกความพิเศษบอกราคานะฮะบอกอะไรพวกนี้ถูกป่ะนี่คือแบรนด์อยากบอกสิ่งที่ลูกค้านะครับอยากฟังคือก็คือ pain ของเขาอะนะฮะหรือ gain ของเขาอะครับ P A I N ผมเขียนผิดเนาะต้อง P A I N นะครับนะฮะ pain หรือ gain ของเขาครับความเจ็บปวดที่เขาเจออยู่ครับปัญหาที่เขาเจออยู่ครับความเติบโตหรือความก้าวหน้าที่เขาอยากได้ยินครับแต่หมายความว่าอะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ตรงเนี้ยมันคือ part ที่ควรจะเป็น awareness นะฮะถูกปะตรงเนี้ยมันคือควรควรเป็น awareness มันคือต้องสื่อสารเนื้อหาตรงนี้ออกไปนะฮะซึ่งไอ้ฝั่งเนี้ยมันคือเนื้อหาที่อยู่ในเชิงของเอ่อ consideration หรือไม่ก็ conversion แล้วอะแต่ณตอนนี้เขาบอกว่ากฎหมายออกมาบอกว่าเฮ้ยจะโพสต์ Facebook ต้อง conversion เลยนะถ้าคุณจะขายของโอเคเอาละถ้าคอนเทนต์นั้นมันดูเนื้อหาขายของเลยก็ทำไปไม่มีปัญหาก็ใส่ราคาไปถ้ามันจำเป็นแต่เนื้อหาที่มันแบบมันไม่ได้หวังขายของแต่แบบมันพูดถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์น่ะแล้วถ้าเกิดมีคนมาถามสมมุตินะคุณโพสต์สักตัวหนึ่งแล้วคุณเล่นมุกตลกอะไรสักสักมุกหนึ่งอ่ะเพื่อให้คนเพื่อให้คนอินกับสินค้าตัวเนี้ยแต่ว่าคือให้เห็นสินค้าเนี่ยหรอป่ะ นะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกราคานะฮะที่สินค้าอ่าดูภาพนี้ก็ได้นะฮะที่สินค้าตัวเนี้ยนะฮะไม่ได้บอกราคาไม่ได้บอกอะไรนะครับที่เป็นรูปธรรมมันชัดเจนอะไรอ่ะแต่กำลังเล่นมุกตลกเพื่อเพื่อจะสร้าง awareness โดยการใช้พูดถึง pain ถึง gain ของเขาอ่ะแล้วคุณได้มีราคาอยู่แล้วบังเอิญบังเอิญว่ามีคนคนหนึ่งมาถาม นะฮะมีคนคนหนึ่ง inbox มาถามสมมตินะ inbox มาถาม นะฮะจากคอนเทนต์นั้นแล้วก็ถามว่าราคาเท่าไหร่แล้วคุณตอบราคาในนั้น คุณคิดว่าคุณจะโดนเล่นงานไหม อ่ะพวกเราพวกเราพูดอย่างนี้ พวกเราคิดว่าคุณจะโดนเล่นงานไหม คุณเข้าใจความหมายผมใช่ปะผมกำลังบอกว่าก็ในเมื่อคอนเทนต์ในช่วง awareness มันคือช่วงอ่อยเสนอหน้ามันไม่ควรจะต้องขายของ นะฮะ consideration นี่คือเริ่มบอกสเปคแล้วถูกปะเริ่มบอกสเปคแล้วเริ่มบอกรายละเอียดแล้วก็คือช่วงที่ชวนคุยอ่ะ คอนเทนต์แบบนี้มันคือช่วงชวนคุยอ่ะซึ่งจริงๆมันยังไม่ได้ขายด้วยซ้ำไป นะฮะมันชวนคุยชวนลูกค้ามาตอบสนองนะฮะมาเล่นกับเรามาเฮ้ยมาอะไรกับเราคุณชอบแบบไหนอะไรยังไงเกิดมีคนคนหนึ่งนะฮะมาเห็นคอนเทนต์ในเชิงช่วง awareness หรือช่วง consideration นะครับซึ่งเราไม่ได้บอกราคาไม่ได้บอกอะไรไว้แล้วมีคนมาทักเราผ่าน inbox จากคอนเทนต์นั้น เออชอบจังเลยตัวเนี้ยพี่ขายไหมเอาขายครับตอบไปตอบขายครับราคาเท่าไหร่แล้วก็ตอบราคาไปอ่าแคปหน้าจอไปจับ มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แบบว่าประเทศไทย <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้หัดขัดแย้งกับกฎหมายกับอะไรนะครับแต่แค่แค่กำลังคิดต่อว่า ใครใครเห็นอะไรที่มากกว่านี้นะฮะลองลองแชร์ให้ผมฟังหน่อยครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเหรอวะ มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรมันอย่างว่าไอ้ความความสุ่มเสี่ยงของความไม่ชัวร์เรื่องเรื่อง detail รายละเอียดนะฮะแต่เอาละถ้าบางคอนเทนต์บอกว่าช่วงขายคือช่วงแบบ ช่วงขอเป็นแฟนตรงนี้ถูกไหมที่ผมบอกอะขอเป็นแฟนก็คือ ช่วงแบบมีราคาปิดการขายมีโปรโมชั่นมีอะไรแบบชัดเจนอะ โอเคใช่นะฮะอันเนี้ยมันก็ควรต้องใช้ ยกเว้นว่าต่อไปนี้ต่อไปนี้คุณจะต้องทำให้ให้ปลอดภัยคือคุณต้องทำคอนเทนต์ที่หนึ่งคอนเทนต์ผสมปนเปไปด้วยเรื่องของ aware consider แล้วก็ conversion ทีเดียว เพื่อที่จะบอกได้ทุกครบทุกอย่างคุณอาจจะเริ่มหัวประโยคหรือรูปภาพที่อ่อยแล้วนำเสนอก่อนเสนอหน้าก่อนแล้วชวนคุยแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ราคาเข้าไปเลย โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะ น้อยคอนเทนต์มากนะที่เป็นอย่างนั้นแล้วคุณไม่ต้องทำ journey หรอเนี่ย <laughs> นี่นี่คือผมสิ่งที่ผมกังขานะนะฮะนี่คือนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะที่มีประกาศออกมาซึ่งแบบ แล้วหลักการตลาดเป็นยังไงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าคนที่ออกกฎหมายนี้มาหรือคนที่คิดเรื่องนี้เขากังวลเรื่องอะไร concern เรื่องอะไรถึงออกแบบนี้ขึ้นมา เขามีการคุยกับกรรมาธิการหรือ หรือใครที่ที่เป็นผู้ผู้มี ความรู้ด้านการตลาดบ้างหรือเปล่า นะฮะ คุณบุญยศิคุณดิบอกว่าบุญยฤทธิ์นะฮะอันนี้พี่ต๋องวะเนี่ยพี่ต๋องเนาะพี่ต๋องบอกว่าการ ส่วนตัวนะครับถ้าผู้ขายไม่แจ้งก็ต้องถามสิครับหรือไม่ไม่ก็แค่ไม่ซื้อไม่เห็นต้องจับเพราะผมว่าต้องผมว่าต้องรอกฎหมายลูกที่ออกมาให้ชัดเจนมากๆไม่งั้นคงสับสนกันเดี๋ยวรอดูฮะรอดูกฎหมายจะออกมายังไงบ้างนะฮะนะฮะมันอยู่ในขั้นของราชการนุเบกษานะครับนะฮะเดี๋ยวดูลองดูฮะว่ารายละเอียดกฎหมายยังไงเดี๋ยวขอตามดูนิดนึงนะครับซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับว่า ยังยังกังขานิดนึงนะครับว่าในรายละเอียดซึ่งมันขัดแย้งกับหลักการตลาดซึ่งผมก็เป็นเพจการตลาดเนาะก็ต้องพูดตรงๆนะฮะว่ามันค่อนข้างขัดแย้งนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ถึงกับปิดกั้นอะไรกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสินค้าบางประเภทอ่ะ มันไม่สามารถบอกราคาได้อ่ะ ถึงแม้ไม่สามารถบอกราคาได้อ่ะ มันต้องมาคุยเป็น solution น่ะ ผมเล่าให้ฟังเสมอเรื่องของสินค้า high involvement กับ low involvement นะฮะสินค้าบางตัวไม่สามารถบอกราคาได้เอ่อ high involvement โดยส่วนใหญ่เป็นที่ high involvement นะฮะ นะครับสินค้าที่เป็นลักษณะของการ ให้บริการน่ะนะครับไม่สามารถบอกราคาชัดเจนได้อะนะฮะมันต้องมานั่งคุยกันต้องมานั่ง list กันนะ ไม่บอกราคามันจะบอกราคาเลยก็ลำบากถูกป่ะผมผมผมแค่กำลังกังวลว่าเขามีการแบ่งแยกยังไงคือคือออกกฎหมายได้โอเคผมชอบแต่ว่ามันต้องมีความชัดเจนเรื่องของ detail ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ะเรานึกภาพเนาะนะฮะผมผมเล่าให้ฟังเสมอว่า โอเค ไอ้ขั้นเนี่ยสามขั้นเนี่ย aware นะฮะ consi นะครับแล้ว conver นะฮะ conversion aware consi นะครับ ถ้าจำได้ผมเคยเล่าเรื่องจักรวาลสื่อสามสาย คุณคิดว่าแพลตฟอร์มไหนทำหน้าที่ตรงไหนได้บ้างครับ Facebook ก็คือ Facebook ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของ aware ถูกปะ Consi ก็มีส่วนหนึ่ง ถูกป่ะฮะเอ่อ เอส อี โอ นะฮะ เอส อี เอ็ม ถูกป่ะ awareness ถูกไหมถ้าเกิดคุณโฆษณา เอส อี โอ เอส อี เอ็ม ไปอ่ะ คำถามคือสมมุตินะ ถ้า search ใน Google search ใน Google บอกว่าอยากได้ อยากได้ไมโครโฟน ไมโครโฟนสำหรับไลฟ์อย่างเงี้ย นั่นก็คือสื่อตัวหนึ่งใช่ป่ะ เนี่ย search ใน Google อ่ะคุณ search ใน Google คุณจะเจอไมโครโฟนถูกป่ะคุณก็จะเจอหัวข้อไมโครโฟน แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะเอาเรื่องแบบว่าไม่มีราคาติดอยู่นะทำไงวะ <laughs> นึกออกปะ ก็ได้ว่ามันคือสื่ออ่ะ มันคือ pull อ่ะ มันคือ pull marketing อ่ะ Facebook เป็น push marketing อ่ะ ก็คือเป็นเป็นผลักไปให้เห็นโดยที่แบบอยู่ดีโฆษณาโผล่ไปให้เห็นหรืออยู่ดีดันไปให้เห็น แต่แต่ เอส อี โอ เอส อี เอ็ม มันคือ pull อ่ะ ถูกไหมฮะ อันนี้คือ push ผมเริ่มใช้ภาษาหลากหลายเนาะนะฮะ push กับ pull marketing คือ push คือดึงมาให้ดึงมาให้เห็น ก็คือค้นมาเพื่อเจอเองอ่ะก็เขาเป็นคนค้นแล้วก็เจอเราเองอ่ะแต่ push ยังโอเคยังพอนี่ได้คือคือเราโฆษณาหรือเราโพสต์ Facebook แล้วอยู่ดีโผล่ในที่ไทม์ไลน์เขาเขาอยากอาจจะยังไม่อยากรู้แต่แบบมันดันไปโผล่เขาอะนะฮะก็โอเคอันเนี้ยนะฮะซึ่งมันควรเป็น awareness ไง ถูกไหมมันอยู่ในช่วง awareness ทั้งคู่นี่แหละนะครับ คำถามคือถ้าเขาค้นนะฮะอยากได้นะฮะคอมพิวเตอร์แล้วเกิดว่าเข้าไปแล้วมันรู้สึกไม่มีราคาตรงนั้นทำไงอะ นึกออกปะ คือคือคือผมแค่แบบเฮ้ย ไม่รู้นะหรือผมผมคิดเยอะไปเปล่าไม่รู้นะนะฮะผมไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่นะนะฮะเดี๋ยวจะไปลองสืบดูเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังต่ออีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งอ่ะพอ consideration ปุ๊บแน่นอนครับโดยคอนเซปต์แล้วคือคุณค้นอ่ะอันนี้คือค้นถูกป่ะอันนี้คือค้นหา ถูกไหมอันนี้คืออันนี้เสนอหน้าเอง ถูกป่ะ Facebook คือเสนอหน้าเราทำคอนเทนต์ไปเสนอหน้าแต่อันนี้คือค้นหาเองถูกป่ะ เอส อี เอ็ม เอส อี โอ ซึ่งแน่นอนครับพอค้นพอเสนอหน้าปุ๊บสิ่งที่เขาต้องเจอก็คือเขาก็ต้องมาเห็นใน Facebook ในรายละเอียดของของ detail ในโพสต์โพสต์นั้นที่คุณโฆษณาไป ถูกไหม นะฮะหรือบางทีก็คบโฆษณาไปเพื่อไปเข้าเว็บไซต์ นะฮะโอเค ซึ่งสมมุติว่าโฆษณาอันนั้นนะครับมันมันเป็นแค่หน้า landing page ที่แค่บอกรายละเอียดเบื้องต้น หรือค้นเจอค้นคำว่าคอมพิวเตอร์แล้วไปเจอเว็บไซต์ที่พูดถึงคอมพิวเตอร์ แต่ไม่ได้บอกราคาในหน้านี้จะเป็นเป็นอะไรไหม แต่ว่าอาจจะมีลิงก์กดไปว่าอ่าอยากซื้ออยากซื้อนะมามาซื้อในหน้านี้เป็นหน้าเป็นหน้า sale page คือคือที่ผมเขียนอย่างเงี้ยผมพยายามแบ่งให้คุณเห็นว่านี่นี่คือหลักหลักของการแบ่ง นี่คือหลักของการแบ่งเอ่อ journey หรือแบ่งช่วงของการทำการสื่อสารการตลาดซึ่งโดยปกติแล้วมันต้องแบ่งแบบนี้เพื่อการเพื่อการสื่อสารที่มันชัดเจนเพราะคุณควรคุยกับคนที่ไม่รู้จักคุณมาก่อนช่วง awareness เนี่ยด้วยเนื้อหาที่ที่เขาอยากฟังอ่ะก็คือไอ้เนื้อหาตรงเนี้ย คุณต้องคุยเนื้อหาเงี้ยก็คือเรื่อง gain เรื่อง pain ของเขาซึ่งแน่นอนครับมันไม่มีราคา มันไม่ควรใส่ราคาเพราะใส่ราคาปุ๊บมันคือการขายของมันไม่ได้เหมาะสมกับการทำ awareness ถูกป่ะ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็เป็น consideration นะครับนะฮะซึ่งเป็นเรื่องเนื้อหาของการที่แบบเริ่มเริ่มสื่อสารเริ่มให้เขาพิจารณาซึ่งเป็นเรื่องของ detail ของอาจจะมีสเปคเรื่องมีอะไรพวกนี้มาก็ได้นะครับราคาอาจจะอยู่ตรงนี้บ้างก็ได้แต่เอาจริงแล้วราคามันควรอยู่คุณควรอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเรื่อง sale page แต่อยู่ตรงนี้ก็โอเคอ่ะก็เป็นไปได้ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ตรงเนี้ยผมสงสัยตรงนี้มากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมตินะสมมติมีคนไม่พอใจร้านเราเป็นคู่แข่งของเราแล้วแบบเฮ้ยเล่นแม่งเลยเว้ย แม่งทำคอนเทนต์ awareness ออกมาเว้ยแล้วแบบแม่งไม่ใส่ราคาเว้ยก็แต่มีสินค้ามันโชว์อยู่นะ content awareness ถูกไหมมันสามารถใส่สินค้าโชว์อยู่ได้อะนะฮะ โอเคถ้าจำได้ผมเคยโชว์คอนเทนต์เรื่องเครื่องคิดเลขผมอะ อ่าฮะนะฮะ แล้วแบบ จำได้ป่ะที่พี่ที่พี่เครื่องคิดเลขผมไม่แน่ใจภาพเดี๋ยวต้องไปหาภาพก่อนนะฮะ โชว์เรื่องที่เลขผมเสร็จแล้วปุ๊บ เป็นคอนเทนต์แบบไม่ไม่ได้ขายของแต่แบบเป็นคอนเทนต์ที่พูดถึงเรื่องของการอ่อยกันระหว่างหนุ่มสาวที่ใช้เครื่องคิดเลขแจกเบอร์อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ขายของแต่มีคนมาทักซื้อผมเพียบเลยจะโดนเล่นงานหรือเปล่าอันนี้อันนี้แค่สงสัยนะครับเรื่องที่สองครับสิ่งที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้คือ Facebook ครับนะฮะ ผมไม่เห็นประกาศจริงๆจังนะแต่ได้ยินมาหลายที่พูดเหลือเกินว่าจะยกเลิกเรื่อง text overlay นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เอ่อ text overlay เผื่อใครไม่รู้คือ text overlay คือเอ่อกรณีที่เรามีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะครับทำการโฆษณา เฉพาะการโฆษณานะครับเอ่อแล้วปรากฏว่ามีมีมีภาพแล้ว text หรือข้อความเนี่ยอยู่บนภาพไม่เกี่ยวแคปชั่นนะเผื่อใครไม่รู้นะครับไม่เกี่ยวแคปชั่นที่เราพิมพ์ข้างหานะครับก็คือภาพภาพนั้นเนี่ยเราเอา text ไปแปะเช่น discount sale อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือเป็นหัวข้อบางอย่างที่ทำให้ภาพนั้นดูโดดเด่นมากขึ้นเวลาคนคนเลื่อนเลื่อนมือมาเจอนะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยโฆษณาบน Facebook เนี่ยเขาจะไม่ให้มี text overlay เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าคุณดูภาพนี้อ่ะขอกลับมาที่จอนี้หน่อยก็คือมีภาพอยู่หนึ่งภาพเนาะนะครับ นะเขาจะแบ่ง Facebook จะแบ่งภาพภาพนี้สมมตินี่คือภาพเนาะที่คุณโฆษณานะครับเขาจะแบ่งภาพนี้เป็นทั้งหมดห้าส่วนเท่าๆกัน นะฮะประมาณนี้ นะฮะ โอเคนะฮะก็คือห้าส่วนสมมติว่าเท่านะนะครับแล้วก็แนวทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับห้าส่วนนะครับแบ่งภาพเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทั้งหมดเนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยนะครับเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินห้าช่อง นะครับก็คือเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะนะครับถ้ามีการเขียนข้อความนะครับช่องไหนก็ได้ครับนะเกินห้าช่องแบบนี้ อันนี้คือห้าช่องถ้าเกินไปกว่านี้นะครับ จะเกินจะเกินโควต้าของ Facebook Text Overlay ไปทำให้โฆษณาของเราอาจจะช้าลงหรือจะอาจจะอะไรเกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้มีมานานตั้งแต่ตอนที่ Facebook เริ่มทำให้ทำโฆษณาแล้วเพราะไม่อยากให้ text เนี่ยมันมันเยอะมากนะครับไม่อยากมันมันเยอะมากบน Facebook จนรกเกินไปหมดนะครับเอาจริงๆนะครับซึ่งปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้ หน้านี้ครับในการเช็ค text overlay อยู่นะครับ เอาจริงๆประมาณผมว่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ใครเป็นบ้างตอนนี้ใครโฆษณาบน Facebook จะเห็นเลยว่า เทคเยอะมันก็ผ่าน ลองเอาไปใส่ในใน text overlay test ตรงนี้ดูดิครับคุณไป search ใน Google เนาะแล้วพิมพ์คำว่า Facebook text overlay คุณลองไป search ดูครับคุณจะเห็นเลยว่า เฮ้ยส่วนใหญ่มันผ่าน เทคเต็มหน้าเลยนะก็ยังผ่าน นะครับมาหลายเดือนแล้วพูดงี้เลยนะฮะมาหลายเดือนแล้วจากการทำโฆษณาหลายตัวมากของผมนะครับมันผ่านอ่ะนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้สนใจสนใจอะไรเนาะนะฮะแต่ว่าพอวันสองวันนี้มีมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะฮะในในเพจต่างๆนะครับว่ามีเหมือน Facebook เนี่ยยกเลิกแล้วเรื่องนี้นะฮะก็ ลองติดตามไปดูต่อไปครับนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้ความชัดเจนตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อจริงแต่แต่ถึงไม่ชัดเจนตอนนี้คือ มันสามารถโฆษณาได้แล้วโดยที่เทคเยอะมากเทคเต็มหน้าไปหมดเลยนะฮะก็สามารถโฆษณาได้โดยที่ไม่ติดนะฮะไม่ติดทำให้ถูกดึง การนำเสนอเนี่ยต่ำลง นะฮะผมไม่แน่ใจมันเพราะว่ามีแพลตฟอร์มอื่นเข้ามาแข่งกันเยอะหรือเปล่าเนาะเลยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับโอเคนี่คือเรื่องของ text overlay นะฮะอัปเดตให้ฟังนะครับ เรื่องต่อไปครับนะฮะหลายคนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะตอนนี้ครับ Facebook ครับจำกัดจำนวนโฆษณาต่อเพจนะฮะหมายความว่าอะไรครับคุณไม่สามารถโฆษณาดักอีกต่อไปได้แล้วคืออย่างนี้ครับ Facebook เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเขาปล่อยให้เราโฆษณาได้เต็มที่ คุณจะอยากโฆษณากี่ ad เชิญไม่มีปัญหาเพราะ Facebook ได้เงินนะครับแต่ตอนนี้ Facebook จะจำกัดนะฮะการโฆษณานะฮะต่อเพจ นะครับสำหรับ ตัวเลขเริ่มต้นนะครับเลขเริ่มต้นก่อนบอกนะนะฮะจำกัดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบโฆษณา สองร้อยห้าสิบชิ้นโฆษณาพูดงี้แล้วกันเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าไอ้สองร้อยห้าสิบชิ้นโฆษณานี้มันวัดยังไงมันมันเช็คยังไงมันเทียบยังไง นะครับโอเคนะฮะซึ่งถ้าไม่เกินก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกินคุณจะถูก limit ไว้แค่นั้นนะฮะ นะฮะ limit ไว้แค่นั้นนะครับไม่สามารถทำโฆษณาเกินไปกว่านี้ได้ โอเคนะครับซึ่งซึ่งซึ่ง สองร้อยห้าสิบนี่คือขั้นต่ำ นะฮะบางเพจสามารถโฆษณาได้เกินไปกว่าสองร้อยห้าสิบชิ้น นะฮะได้ถึงประมาณ สองหมื่น ชิ้นในบางเพจ โดย Facebook ครับแบ่งมาเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ แบ่งกันเป็นว่าเพจขนาดเล็กนะครับหรือขนาดกลางนะฮะ ที่ใช้เงินโฆษณาต่ำกว่าประมาณสาม หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งแสนดอลลาร์หรือประมาณคูณสามครับส่วนสามสิบไปประมาณสามล้านบาท นะครับโอเคคือเพจขนาดเล็กเนี่ยที่ใช้โฆษณาไม่ถึงสามล้านบาทเนี่ยนะครับ เอ่อ จะโฆษณาได้ไม่เกินสองร้อยห้าสิบโฆษณา โอเคมีขีดจำกัดในการโฆษณาอยู่ นะครับโอเคนะครับโดยที่เพจขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับที่ มีโฆษณานะครับ นะฮะน้อยกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ไม่ถึงหนึ่งล้านดอลลาร์ นะฮะก็ประมาณสักสามสิบล้านบาทโอ้เยอะเนาะนะฮะได้ หนึ่งพัน ชิ้น นะฮะ ซึ่งซึ่งคิดว่าคงเกินกว่าเราไปเยอะเนาะเอาเราแค่ติดคงคงติดอันดับแรกแหละนะฮะแล้วก็นะฮะ เรียงลำดับถัดไปครับนะฮะนะฮะสิบ สิบล้านบาทนะครับสิบ สิบล้านดอลลาร์นะฮะไม่เกินสิบล้านดอลลาร์นะครับโฆษณาได้ ห้าพัน ชิ้นนะครับและเกินไปกว่าสิบล้านดอลลาร์นะครับหรือประมาณสามร้อยล้านบาทโอ้โหเยอะมากนะฮะ นะต่อเดือนนะฮะตอนนี้ต่อเดือนนะฮะตัวเลขต่อเดือนนะครับนะครับสามารถโฆษณาได้ไม่เกิน สองหมื่น ชิ้นนะครับก็เป็นแบรนด์ใหญ่เป็นเอเจนซี่ใหญ่ก็ว่าไปนะครับซึ่งของเราก็คงอยู่ที่ขั้นแรกนั่นแหละครับนะฮะอันนี้คือข้อจำกัดที่นะฮะที่ที่นะฮะจำกำลังให้พวกเราถูกจำกัดเอาไว้นะครับซึ่งเอาล่ะผมคิดว่าสำหรับพวกเราสำหรับคนที่เริ่มต้นทำโฆษณาคงไม่มีใครถึงขนาดนี้หรอกนะครับนะฮะซึ่งถ้าใครสงสัยว่าตัวเองถึงไม่ถึงยังไงนะฮะสามารถไปดูได้นะครับคุณ search ใน Google ก็ได้ครับนะฮะ search คำว่านะขีดจำกัดการโฆษณาบน Facebook นะครับนะฮะแล้วคุณก็เข้าไปตรงนั้นแล้วก็ login ด้วย Facebook ของคุณเองคุณจะเห็นเพจทั้งหมดที่คุณดูแลทั้งหมดอันนี้เป็นเพจตัวอย่างที่ที่ที่หนึ่ง Account ของผมเนี่ยของทีมงานเนี่ยดูแลอยู่นะครับก็จะเห็นเลยว่าเห็นไหมนะฮะอันเพจอันแรกครับโฆษณาเหลืออีกสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับเพราะโฆษณาไปแล้วสามจาก limit ทั้งหมดคือสองร้อยห้าสิบคุณสามารถไปเช็คได้นะฮะว่าโฆษณาของคุณเนี่ยนะครับมีอะไรที่ยังเหลือยังขาดอยู่บ้างนะครับอันนี้คุณสามารถเช็คได้เองเลยนะครับทีนี้พวกเราสงสัยนิดนึงครับเพราะว่าพระผมเคยสอนพวกเราไปเรื่องของการทำโฆษณาที่มีหลาย ad set หลาย ad มันนับยังไงว่าเป็นโฆษณาหนึ่งหรือแคมเปญหนึ่งโฆษณาหนึ่งหรือนับที่ ad set หรือนับที่ ad นะอ่ะใครอยากรู้บ้างพิมพ์มาหน่อยครับว่าอยากรู้นะครับนะเขานับที่ตรงไหนยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์ให้ฟังครับเผื่อใครที่มีโอกาสทำโฆษณาเกินเฮ้ยไม่แน่นะเพราะพวกเราเองอาจจะเกินก็ได้นะสอง สองร้อยห้าสิบเนี่ยนะผมเคยยิงโฆษณานะฮะเอ่อจำนวน ที่ถ้าตามเงื่อนไขที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยโฆษณาปกติของผมนะปกติของผมเลยนะนะฮะแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสินค้าเนี่ยหนึ่งสินค้าหนึ่งเรื่องของโฆษณาของเพจเนี้ยนะครับผมโฆษณาปาเข้าไปสองเอ่อประมาณร้อยกว่า ad ฟังดีนะร้อยกว่า ad ในหนึ่งแคมเปญนะครับมันเป็นอย่างนั้นได้ครับซึ่งหมายความว่าอะไรถ้าแปลว่าผมยิงโฆษณาคล้ายๆกันอย่างนี้อีกสักสองอีกสักสองถึงสามแคมเปญผมอาจจะเกิน limit เลยก็ได้ นะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังครับว่าไอ้คำว่าเกิน limit สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันเกินยังไงไม่เกินยังไงเขาคิดแบบไหนยังไงบ้างมาดูกันครับนะฮะ อย่างที่เราทราบกันครับว่า Facebook เองเนี่ยนะฮะจะแบ่งการโฆษณาออกเป็นวิธีการเซตโฆษณาออกเป็นสามระดับคือหนึ่งคือแคมเปญ นะฮะสองนะฮะก็คือภายใต้แคมเปญนั้นจะมี ad set อยู่ นะครับก็มี ad set อยู่นะครับและสามภายใต้ ad set นะหรือ ad set ย่อแปลมาจากคำว่าชุดโฆษณานะฮะซึ่ง ad set เนี่ยจะเป็นตัวระบุเรื่องของค่าใช้จ่ายงบประมาณนะฮะคืองบประมาณตอนนี้สามารถเซตได้สองที่คือ ad set หรือแคมเปญแล้วแต่แต่ ad set หลักๆแล้วกันเอางี้นะนะผมตัดเรื่องงบประมาณไปก่อน ad set หลักๆก็คือจะเน้นเรื่องของการเซตพวกวัตถุประสงค์เอ้ยไม่ใช่ทำไม จะเซตเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายไหนเพศไหนวัยไหนความสนใจแบบไหนอะไรยังไง ad set จะเป็นตัวเซตแบบนั้นนะฮะและภายใต้ ad set ครับจะเป็นจะเป็น ads หรือโฆษณา นะฮะจะเป็น ad หรือโฆษณานะครับซึ่ง ไอตัวนี้แหละจะเป็นตัวคำนวณทั้งหมดนะฮะนะฮะตัวโฆษณาตัว ad ตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวคำนวณทั้งหมดนะฮะ กรณีแบบนี้ครับที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ครับแคมเปญ ad set ad แบบนี้นับว่าเป็นหนึ่งโฆษณา นะฮะเป็นหนึ่งโฆษณาเท่านั้นจบ นะครับหนึ่งแคมเปญหนึ่ง ad set หนึ่ง ad ซึ่งหลายๆคนเซตแบบนี้อยู่ใครที่กด boost post ก็จะเป็นแบบนี้หรือแม้กระทั่งใครที่เข้าไป Facebook Ad Manager นะครับ เซตแบบนี้ก็ก็จบแต่โดยปกติแล้วการยิงโฆษณาในยุคนี้สมัยนี้แล้วนะครับจะไม่ยิงกันแค่นี้แล้วเขายิงกันไปไกลกว่านี้นะฮะเขายิงกันแบบนี้ครับ ยิงกันแบบไงฮะยิงกันมีหนึ่งแคมเปญ มีการแยกกลุ่มเป้าหมายเป็นสอง ad set สาม ad set สี่ ad set แล้วแต่เนี่ยเพื่อทำการ test นะฮะว่าเอาละ ad set ซ้ายผู้ชายเป็นยังไงบ้าง ad set ขวาผู้หญิงเป็นยังไงบ้างนะฮะมีการเทียบกันนะครับว่าแต่ละ ad set แตกต่างยังไงซึ่งบางครั้งไม่สองบางครั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับโอเคซึ่งโดยปกติแล้วนะครับโอเคกรณีนี้นะครับ ใช้ ad ตัวเดียวกันคือสอง ad set นี้มีโฆษณานะฮะหรือมีตัว ad ตัวเดียวกันให้เดาเล่นๆพวกเราที่ฟังอยู่ครับพวกเราคิดว่าแบบนี้เขานับเป็นกี่โฆษณาครับแบบนี้ครับสิ่งที่เขามองนะฮะที่ Facebook ประเมินมาความหมายคือสองครับ นะฮะนับจากตัวคูณของ ad set ด้วย โอเค ซึ่งภาพจริงๆแล้วตามหลักเกณฑ์ที่เขียนจริงๆแล้วมันคือการ มันกลายเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวมาดูภาพจอนี้ดีกว่า ถ้าถ้าจะให้เขียนถูกต้องแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ Facebook จะมองเป็นอย่างนี้ครับ ad set ad set นะครับ นะครับโอเคอันนี้หนึ่งอันนี้สองโดยหลักการแล้วภาพมันเขียนอย่างนี้ครับ มันควรเป็นอย่างนี้ครับ ad ตัวเดียวกันนะ ไอ้นี่ ad ตัวเดียวกันนะครับไม่ไม่ต่างกันแต่เวลาเขานับนับอย่างนี้ครับนี่คือหนึ่งนี่คือสองอีกกรณีหนึ่งจะได้เข้าใจเลยครับนะฮะ หนึ่งแคมเปญ สอง ad set และภายใต้แต่ละ ad set นั้นครับจะมีอยู่สอง ad แบบนี้มองเป็นกี่ตัวโฆษณาครับอ่ะเดาไว้เล่นพิมพ์มาหน่อยฮะ นะฮะแบบนี้ครับมองเป็นกี่โฆษณาครับ หนึ่งแคมเปญ ลองพิมพ์เดานะครับมีสอง ad set แบบนี้นะครับเสร็จแล้วมี ad นะฮะ แต่ละ ad set แบบนี้ครับอย่างละสองครับอ่ะพวกเราคิดว่าเขาจะนับเท่าไหร่ฮะลองเดาให้เล่นครับคำตอบนะฮะนะฮะคำตอบนะครับคือ นับเป็นสี่ฮะคุณนุโอเคนะแก้ตัวนะฮะคุณนับเป็นสี่โฆษณาคุณนุเก่งมากครับนะฮะคุณชัยวานนะฮะชัชวานนะครับโอเคสี่ครับตัวนี้เป็นสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโควต้าที่เรามีนะฮะประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบนะฮะอันนี้แจ้งข่าวให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจนะครับสำหรับคนที่ยิงโฆษณาหนักๆนะฮะอย่างผมเนี่ยนะฮะยิงหนักๆเนี่ยนะครับหนึ่งเพจเนี่ยต้องต้องคุมตรงนี้ไว้ให้ดีนะเพื่อไม่ให้เกินนะครับ